สบายดีทุกคน มื้อนี้นะมื้อนี้กลับมา ยาม ต่อที่ ข้าพเจ้ามาลงดินนะอยู่นี้นะ วันนี้เลย นี่ เดี๋ยวนี้แม่ก็บิน แม็กละลายนะ จะพาทุกคนไปเบิ่งเด้อนี่ใหญ่เติบ ใหญ่สุดๆเลย โอ้ย คนควายก็จะสิไปแม่นะห่าง แต่ละห่าง มันที่ผมบินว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 นไปมานะ เดี๋ยวนี้จะนุ่งสุด ป้องกันก่อนนะนี่ไปเบิ่ง มอมอได้ สุดสุดของ ฟาร์มเฮานุ่งก็จะเป็นตัวนี้ สุดนี้ป้องกันได้ดี น้องท่านไหนที่เราจะได้สุดป้องกันต่อ สุดกินต่อนะก็สร้างได้เลยเนอะ สุดนี้ข้าพเจ้านุ่งมาได้สี่ปีแล้ว ใช้แต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี้ปีสองพันยี่สิบห้ายัง ใช้ได้ปกตินะ โอเคนุ่งสุดเร็วจริง เข้าไปบึง มอมอนะ เดี๋ยวนี้นุ่งสุดแล้ว พาทุกคนไปบึงใกล้ๆนะ โอ้ย บึงขุมควายบัตรลาย แม่ขุมควายยังมี ฮอด ร้อยสามสิบแม่เลยก็ หลายเติบนะ แม่บินไปบินมา บนหูนะ นี่หูซ้ำนี้แล้ว ดินที่ผมปล่อยออก แม่โตก็ไม่ได้ง่ายแล้ว ผมปล่อยหมดทุกหางเลย ผมก็ซ้ำนี้แล้ว อันนี้ก็คือเดียว หางนี้ก็คือเดียว นี่ หางนี้อีก ทางนี้ก็คือเดียว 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 ทางนี้ก็คงคอยหลายนะ แม่มัน แต่ละหางคมค่อยคือเดียวหมดเลย นี่ก็คือเดียว อืม สุดยอด